สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ในการ ลดน้ำหนักของเรามาโดยตลอดชีวิตนะคะ ว่าเอ่อเราทำยังไงเราถึงเอ่อมีแรงบันดาลใจยังไงนะคะ ที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วก่อน อันนี้คือประสบการณ์จริงนะคะ ก็คือจากการที่เรากินยาลดความอ้วนและก็เกือบตายมาแล้วสองครั้งนะคะ ก็คือครั้งแรกเนี่ยเราอ่ะคือเดิมๆเลยอ่ะเราอยากลดความอ้วนมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อายุแบบว่ายี่สิบต้นๆน่ะก็ก็เป็นคนอ้วนอ่ะนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากลดน้ำหนักนะคะ ตอนนั้นก็คือไปซื้อยาลดความอ้วนจากคลินิกหนึ่งชุดมีกินได้เจ็ดวันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ซื้อมาเรารู้สึกว่าเราจะกินได้ไปประมาณ ห้าถึงหกวันนะคะเรากินยาเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินอาหารต่อ พอหลังจากนั้นนะเรา พอเรากินอาหารเสร็จเราก็จะเดินเข้าไปในโรงงานใช่ไหมคะ เสร็จแล้วในระหว่างที่เรากำลังเดินอะว่าเรารู้สึกว่ามันมืดๆแล้วมันก็วูบๆณตอนนั้นนะคะอ่าเราก็ในระหว่างที่กำลังเดินไป อ่ามันมีรถบัสอะค่ะรถบัสรับส่งพนักงานถอยหลังมาแล้วเราก็กำลังเดินไป ในขณะที่รถกำลังถอยหลังมาเราอะเกือบจะเดินชนรถบัสนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามึนและเราก็แบบเบลอๆแล้วอะคือยามันแบบมันเริ่มทำปฏิกิริยาหลายๆวันหลายๆวันเข้ามันสะสมไงคะมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเบลอๆวูบๆอ่าทั้งๆที่เราเดินไปกับเพื่อนนะแต่เพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะชนรถแล้วหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้มึงก็แต่ว่าตัวเองอะคือแบบสะดุ้งสะดุ้งขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยฉันเดินฉันเดินไปฉันเกือบชนรถอยู่แล้วฉันเกือบตายแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครบอกฉันด้วยอ่ะก็รู้สึกแล้วว่าเออน่าจะเป็นยาลดความอ้วนแล้วยาตัวนี้นะที่เรากินเข้าไปนะอ่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันไม่ทำให้เราหิวอยู่แล้วใช่ไหมยาลดความอ้วนเสร็จแล้วพอตอนกลางวันน่ะที่ทุกคนจะต้องไปกินอาหารไปอะไรเงี้ย เราไม่ไปอ่ะเราไปไม่ได้มันทำให้เราง่วงนอนเราก็นอนเราก็นอนพักอ่ากลางวันตื่นขึ้นมาก็ทำงานต่อก็คือสรุปแล้ววันแบบไม่เป็นแบบเนี้ยมาประมาณ หกเจ็ด วันก็คือไม่ได้กินข้าวกลางวันแล้วว่าอาจจะกินแหละแต่ว่ากินน้อยทีนี้เอ่อก็เลยหยุดกินยานั้นไปนั่นก็คือครั้งแรกครั้งที่สองก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขากินยาลดความอ้วนและเราเห็นเขาเออพี่เขากินแล้วเหมือนเขาจะผอมดีหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยฝากเขาซื้อยาตัวนั้นนะเม็ดหนึ่งรู้สึกว่าจะแพงด้วยนะเม็ดละห้าสิบบาทนี่แหละเราฝากเขาซื้อประมาณหกเม็ด เรากินได้ประมาณอ่าห้าถึงหกวันนะเพราะเราฝากเขาซื้อฝากเขาซื้อแค่หกเม็ดเองเออนี่หกเม็ดก็เห็นผลแล้วนะเห็นผลนี่คือเกือบตายนะคะไม่ใช่เห็นผลเพราะผอมลงนะ <laughs> เดินเข้าไปในห้องเพื่อด่าในห้องล้างอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเลิกงานหลังเลิกงานใช่ไหมเราก็จะเข้าไปล้างอุปกรณ์ ในขณะที่เรากำลังล้างอุปกรณ์อยู่อะเออเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมึนอะ แล้วมันวิ้งอยู่ในหัว แล้วเราก็รู้สึกว่า ยืนอยู่มันเกือบจะล้มอะ แต่ว่าเรายังดีนะที่แบบว่าเราจับซิงค์อยู่ถ้าล้มนั้นคืออาจจะหัวฟาดพื้นตายไปแล้วก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเรายังแบบว่าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะล้มแล้วฉันก็เอามือจับซิงค์ไว้จับซิงค์ล้างอ่าล้างอุปกรณ์นะคะ เสร็จแล้วก็ยังสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา แบบเฮ้ย เอาอีกแล้วฉันเป็นอีกแล้ว ฉันกินยาลดความอ้วนฉันจะตายอีกแล้ว เออยาลดความอ้วนนี้แบบว่ามันแรงจริงๆนะไอ้ที่เขาบอกว่าเออกินยาลดความอ้วนแล้วหัวใจวายตายหรือว่าเออเออเป็นลมล้มพับตายไปเลย มันจริงนะ มันมีจริงเราเชื่อ แล้วเราเชื่อด้วยที่บอกแล้วว่าเออเนี่ยกินยาลดความอ้วนแล้วตาย เมื่อก่อนนี่นะก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนะว่ากินยาลดความอ้วน นี่นะคือแบบมานั่งเล่าให้ฟังต่อหน้ากล้องเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังต่อหน้ากล้องนะคะ ก็คือไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เพราะว่าอายค่ะ อายที่จะเล่าให้ใครฟังว่าเออฉันกินยาลดความอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คนที่รู้ก็จะเป็นคนที่ใกล้ตัว อย่างครอบครัวคนที่บ้านพ่อแม่เนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าเออแบบว่าเออลูกสาวกินยาลดความอ้วนโอ้ยอยากผอมอะไรอย่างนี้เออ ตรงนั้นนั่นก็คือสองครั้งที่เอ่อเกือบตายนะคะ ในการกินยาลดน้ำหนักจ้า พอผ่านมาหลายๆปีนะ มันก็จะมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือยาเขาเรียกอะไร ดักจับไขมันนั่นเอง <laughs> อันนี้มาอีกแล้วนะคะ อีกกล่องสีน้ำเงินนะ เราจำได้เลยนะ กินได้ประมาณ ห้าหก กล่องมั้ง <laughs> เอ้ย แต่ว่ากินแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ มันมีไขมันออกมาจริงๆนะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ไขมันนั้นอ่ะ มันเป็นไขมันจากที่อยู่ในเม็ดยานั้น หรือว่ามันเป็นไขมันที่เราเอ่อ กินของมันๆพวกหมูกระทะเข้าไป หรือว่าหมูสามชั้นอะไรเข้าไปนะคะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็รู้สึกว่าเออมันมีไขมันออกมา มีไขมันออกมาจริงๆนะ เออเรากินได้ประมาณ ห้าหก กล่องมั้งตอนตอนนั้นนะคะ อ๋อมีอยู่วันหนึ่งค่ะ อ๋อถูกอย.สั่งปิดนะคะว่า ยาไม่ผ่านมาตรฐาน อ้าวชีวิต แล้วยังไงคะ ฉันกินไปได้ประมาณ ห้าหก กล่องแล้วอะอยู่ดีๆยายาไม่ผ่านอย.แล้วยังไงอะอะไรมันอยู่ในตัวฉันวะเนี่ย <laughs> อันแล้วสรุปแล้วก็คือหยุดกินไปนะคะ เสร็จแล้วอ่าตอนนี้ก็ผ่านมาอีกเรื่อยๆ ผ่านมาอีกเรื่อยๆ อันนี้เข้าขั้นก็คืออ่า เป็นอาหารเสริมแทนค่ะ อาหารเสริมลดน้ำหนักแทนนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยน้ำหนักฉันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออฉันอยากลดความอ้วนอีกแล้วนะ คุยกับเพื่อนนะนะคะ ก็คือเพื่อนขายอาหารเสริมไงคะ เพื่อนก็มาเลยมาเดี๋ยวแนะนำนู่นนี่นั่นให้กินนะคะ กินตัวนี้กินตัวนั้นนะคะ เพื่อนก็มาชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยนะคะ เบ็ดเสร็จปุ๊บเพื่อนก็จัดให้เลยค่ะหนึ่งเซต เซตนั้นเรารู้สึกว่าเรา จ่ายไปประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ หมื่นสามพัน เกือบ หมื่นสี่พัน แล้วเรามาคิดว่าเฮ้ย ฉันทำงานเงินเดือนเดือนแค่ หมื่นห้า แล้วเรามาจ่ายอ่าค่าอาหารเสริมหมื่นสามอ่ะหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะมันก็กินไม่ได้ทุกเดือนอยู่แล้วไงเราก็เลยกินได้แค่ครั้งเดียวก็คือหมื่นสามก็คือจบแล้วเราไม่กินแล้วอ่า ในระหว่างที่เรากินอาหารเสริมอ่ะเราก็มีไปออกกำลังกายด้วยนะเพื่อที่จะแบบว่าให้ให้กล้ามเนื้อมันกระชับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมโทษนะคะออกกำลังกายก็เถอะค่ะเธอออกกำลังกายอยู่ชั้นบนนะคะ ลงมาอะไรคะจิ้มจุ่มค่ะอ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวตีนไก่อยู่ข้างล่างค่ะข้าวมันไก่ค่ะอ่าแล้วก็ขนมจีนน้ำยาค่ะ ทุกวันเลยค่ะออกกำลังกายแทบตายนะคะแต่ลงมากินอาหารข้างล่างและเป็นอย่างนี้ทุกวัน <laughs> ซึ่งถามว่าจะผอมไหมอ๋ออ่านะคะไม่ผอมค่ะก็คือตัวเองเนี่ยเคยหนักสุดเกือบห้าสิบอะแขนนี่แบบใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะตรงนี้ เอ่อเมื่อเราเราเคยลงรูปนี้เอ่อเมื่อแปดปีที่แล้วใน Facebook นะคะและ Facebook เตือนค่ะโชว์ขึ้นมาให้ดูรูปนี้นะคะ แขนนะคะแล้วก็หน้านะคะแบบว่าใหญ่มากนะคะ เราเป็นคนไม่สูงนะเราสูงแค่ร้อยห้าสิบถ้าหนักห้าสิบนี่ก็คือแบบว่าเป็นอ่าคือแขนใหญ่ขาใหญ่อ่ะเออแล้วก็ หน้าก็บานเป็นกะโหลเลยนะคะอืมคือดูในรูปแล้วก็คือแบบเฮ้ยเฮ้ยรูปฉันเมื่อแปดปีที่แล้วเพิ่ง Facebook นะคะโชว์ขึ้นมาให้ดูนะขอบคุณ Facebook นะคะที่อุตส่าห์โชว์รูปกลับขึ้นมาให้ดู ก็ <laughs> คือเพื่อนๆที่นั่งถ่ายรูปด้วยอ่ะเขาผอมๆกันคอเรียวยาวเลยนะคะแต่นี่ค่ะไม่มีคอเลยค่ะไม่เคยเห็นไหปลาร้าตัวเองเลยนะคะนี่เพิ่งจะเคยเห็นไหปลาร้าตัวเองนะคะนี่นะคะ เป็นเรียวขึ้นมาตรงนี้นะคะเออ โอเค เราเริ่มมาอ่า ลดจริงจังเมื่อปีอ่าเดือนจูนนะคะก็คือนี่ครบปีพอดีนะคะถึงได้มาเล่าให้ฟังนะคะอ่าก็คือ เราเชื่อว่าหลายๆคนอะ มี Instagram นึกออกไหมเอ่อมี ไอ จี เนาะก็คือไปกดซับอ่าไปกด follow คนนั้นคนนี้นะคะที่เขาเอ่อแนะนำในการลดน้ำหนักทีเนี้ย เราก็มีหลายคนนะที่เรากดติดตามอยู่ใน ไอ จี นะคะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญเราไปเจอน้องคนหนึ่งเราก็เห็นแต่ใน ไอ จี ของเขาทุกวันทุกวันเพราะเราติดตามสตอรี่เขาอยู่นะคะทีเนี้ยเอ่อมีอยู่วันหนึ่งอะเราเดินผ่านเอ่อเราเดินอยู่บนสะพานเอ่อแถวปุณณวิถี บี ที เอส อะนะคะจากปกติที่เจอแต่ใน ไอ จี นะคะแล้วเราเดินสวนกับเขาอะเราเจอตัวจริงเขา แล้วเราเห็นเขาอะเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้นี่หว่าที่เรากดติดตามเขาใน ไอ จี เออที่เขาเป็นเทรนเนอร์อยู่อ่าเราเห็นเขาอะกำลังเดินไปยิม และเขาอะท้องด้วยนะ ท้องเขาใหญ่มากนะตอนนั้นนะขนาดเขาท้องอะเขายังไปยิมอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วเราไม่ท้องอะทำไมเราเราไปยิมไม่ได้อะเออทำไมเราไม่แบบว่าไม่ตั้งใจที่จะแบบลดน้ำหนักให้ได้แบบจริงจังเหมือนเขาอะเราก็เลยตัดสินใจนะคะ ลงคอร์สกับเขา เราซื้อคอร์สเขาหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้นน่ะเราก็ทำของเราเองก็คือเราก็ยัง follow ตารางนั้นอยู่ตารางที่น้องให้มานะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆก็คือกินตามนี้รู้จัก balance การกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาที่เขาลงบ่อยๆก็คือ รู้จักการกินเราปาร์ตี้ได้ไหมปาร์ตี้ได้ค่ะ ก็คืออ่ารู้จักรู้จักว่าควรจะกินเท่าไหร่อะไรยังไงอะนะคะ ทีเนี้ย เอ่อณตอนนั้นอะตอนที่เราลงคอร์สอะน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบหก อ่าฮะณตอนนี้กลับมาแล้วหนึ่งปีหนึ่งปีนะคะ น้ำหนักเราลงมาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ก็ ภายในหนึ่งปีนี้คือน้ำหนักลงมาได้อ่า หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ก็คือเราเป็นคนไม่ได้แบบอ้วนมากเนาะ เราเชื่อว่าเราอ่ะเอ่อ สี่สิบหกอ่ะ มันไม่ได้อ้วนมาก แต่ว่าสิ่งที่ลงไปก็คือสัดส่วนและไขมัน เอ่อ หน้าท้องเรา มันลงไปมากกว่าจากที่มันเคยมี จากที่ไขมันที่เราบอกว่าเราจับได้ ตอนนี้มันก็ เอ่อ มันยังมีอยู่ไหม มันก็ยังมีแหละ ยัง เรายังอยากลงได้อีก เรา แต่ว่าเราก็ยังจะ follow ไปเรื่อยๆ ก็คือยังทำตาม อ่า วิธีของเขานะคะ ก็คือเราซื้อหนึ่งเดือนเนี่ย คือเราใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ยอมรับเลยนะคะ ก็ขอบคุณเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ที่เขาให้ เอ่อ ทัศนคติในการกินมาเยอะมากนะคะ ถามว่าณตอนนี้นะคะ คือเรากินได้ทุกอย่าง เราไม่กลัว เราไม่กลัวอ้วนแล้ว เพราะว่าเรารู้จักวิธีการกินแล้วนะคะ เรามีเป้าหมายใช่ไหม หนึ่งที่เรามองหาก็คือ เน็ตไอดอล สองก็คือเป้าหมาย สามก็คือรางวัลปลอบใจตัวเองนะคะ เนี่ย อันนี้คือเรามีมาโดยตลอด ไม่ว่าเราจะทำอะไรสำเร็จ เราจะต้องมี เอ่อ รางวัลปลอบใจตัวเองนะคะ ใคร ใครไม่ให้เราหรือว่า เอ่อ สามีไม่ให้เราไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเราปลอบใจตัวเองนะคะ ก็คือเรามีรางวัลให้กับตัวเองค่ะ ณ ครั้งนี้นะคะ หนึ่งปีนะคะ รางวัลของเราก็คือตัวนี้ค่ะ นี่คือรางวัลปลอบใจของเรานะคะ <laughs> คนเรามันก็ต้องมีสักอย่างหนึ่งนะ ที่แบบว่าทำอะไรสำเร็จแล้วต้องมีรางวัลให้กับตัวเองนะคะ คือเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว หนึ่งที่คิดว่าเธออยากจะทำอะไร ปีนี้เธออยากจะทำอะไร ปีนี้เธออยากจะสำเร็จอะไรนะคะ คือตั้งเป้าหมายไว้เลย พอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย ให้แล้วก็ให้รางวัลตัวเองนะคะ มันจะทำให้มีแรงบันดาลใจในการ เอ่อ ทำสิ่งสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ เราคิดไว้แล้วว่าถ้าเราทำได้เราจะต้องซื้อสิ่งสิ่งนี้ให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเล่านิดนึงก็คือสิ่งสิ่งนี้ แฟนเราซื้อให้นะเราไม่ได้ซื้อเองนะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเริ่มลด น้ำหนักนะคะ เราบอกแฟนเราแล้วว่าเธอเธอถ้าฉันทำให้เอวฉันอะจากยี่สิบสี่อะลดลงมาเหลือยี่สิบสามอะให้ได้อะเธอต้องซื้อเข็มขัดหลุยส์วิตตองให้ฉันนะ แฟนก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบ say yes หรือว่าไม่ได้ตอบ no นะคะ ก็แต่เขาก็เฉยๆ แต่พอเราทำได้แล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับในตัวเองแล้วเรานะว่าเออเธอทำได้นะ เดี๋ยวก็สุดท้ายเราก็ได้มาเนี่ยค่ะ นี่คือเข็มขัดหลุยส์วิตตองที่ เราซื้อเป็นรางวัลให้กับตัวเองนะคะ ใส่ได้สองทางนะอันเนี้ยเหมือนซื้อเข็มขัดได้สองเส้นอะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูก่อน และนี่ก็คือเอวที่เราทำได้นะคะ ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่สุดนะ ยังอยากได้อีก หมายถึงยังอยากให้มันลดลงไปอีก อันนี้คือเป็นประสบการณ์แล้วก็ เหตุผลส่วนตัวของเรานะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ อย่างน้อยอ่ะเราก็ยังแบบว่าเฮ้ยปีนี้ฉันทำสำเร็จแล้วหนึ่งอย่าง เธออาจจะคาดหวังไว้หลายอย่าง แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีเรื่องนี้ที่เราทำสำเร็จนะคะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของ AuraTheExplorer ด้วยนะคะและเดี๋ยวค่อยมาเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย